สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Blood Strike นะครับ นี่คือตัวละครใหม่ หรือว่า skin ใหม่ก็แล้วกันนะ ซึ่งผมก็เข้ามาผมก็เจอเลยนะครับผม อันนี้ในอนาคตนะครับ เราจะได้เห็นกันครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปชมกันเลย โอ้เที่ยวบินที่ 33 Mayday Mayday ขณะนี้เราได้บินอยู่ในน่านฟ้า
Head to the target.
และประเทศแห่งหนึ่ง โอ้โห ไปลงอะไรตรงนู้นวะเนี่ย
Head to the target.
เออ ลงตรงนี้สิครับ โอ้ย นู่นมีตัวด้วย น้องครับ ไป ลงสวนซากุระนะ สองตัวอยู่ข้างหน้านู่นนะ สู้ไหวไหมเนี่ย โอเค เพื่อนเราลงไปแล้ว ปั๊บปั๊บ โอ้โห ลูกซองมาก่อนเลยครับ ไป ลงไปเก็บปืนก่อน M4 เฮ้ย
Head to the target.
มีส้นเกิบ มีส้นเกิบมานะครับผม โอ้ย เพื่อนยิงแล้ว โอ้ย ข้างบน เอ้ย ไม่ใช่ พวกเรา พวกกัน โอ้ ซ้ำ นี่ เรื่องซ้ำขอบอกเลย ข้างหน้าเรามีนะครับ อยู่ไหน โอ้ย นี่ไง อุ้ย ยิงไม่โดน ติดตู้ไฟ อุ้ย เกือบ อุ้ย นี่ข้างหน้า ปั๊บ ทะลุอกเลยนะครับ โอ้โห กระสุนเหลือ1เหลือ3นะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรา reload ก่อนนะครับ โอ้ กระสุนเหลือน้อยมาก <coughs> ไปไหนแล้ว จุกดูก่อนนะครับผม ก่อนที่จะลงนะ จำไว้นะครับ โอ้โห กระสุนเกลือมาก มีส้นเกิดไปแล้ว ปั๊บ โอ้ย ตั้งกำแพง โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ยิสโด อ้าว โอ้โห เพื่อนเราอีกแล้ว ไอตัวนี้มัน ไอตัวตะกี้กระโดดไปตอนไหนเนี่ย
Toxic grenade in play.
เพื่อนก็ตามไม่ทันครับ เพื่อนเรามันช้านะ แต่ขอเวลาซื้อกระสุนก่อนนะครับ กระสุนเราน้อยมากเลย โอเค พร้อม แต่เลือดเรายังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวค่อยเติม วับ ไปไหนแล้วเอ่ย น่าจะไปข้างบนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมดูรอบๆก่อน มีไหม ไอตัวยาเมื่อกี้มันเหมือนแบบคนเป็นโรคหอบป่ะ ผมวิ่งแบบนานไง นึกออกปะ แล้วผมต้องแบบเติมโรคหอบ โอ้โห ข้างล่าง โอ้โหหลบก่อน ไอ้ นี่แม่นไอ้นี่แม่นของแท้
Toxic grenade in play.
โอ้ยผมแม่นว่ะนะ เป็นไงแตกเลยเห็นไหม โอ้โหโดนแก๊สตก เรียบร้อยครับ โอ้โหกระสุนไม่มีอีกแล้ว ทำไมพวกนี้เล่นแต่ปืนกลเบาวะ เดี๋ยวเช็คก่อน เพราะว่าเขาต้องมากับเพื่อนเขานะครับ มีไหมไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปหากระสุนต่อ มีกระสุนไหมโอ้ยเจอแต่กระสุนสไน เสียงอะไรเสียงเหมือน อุ้ยข้างหน้าอุ้ยข้างหลังโอ้ยนั่นไงว่าแล้วเสียง ใส โอ้ยยิงไม่โดนหลบก่อน ระเบิดไปก่อนดิ
Toxic grenade in play.
อุ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยโอ้ยซ้ายมือก็มี ดูแล้วสิสองสามอันเลย โอ้โอเคเพื่อนขอบคุณมากนะ ไอตัวที่ยิงอยู่ตรงไหนนะโอ้ยอยู่ข้างหน้า โอ้ยสอง
Toxic grenade in play.
น่าจะตีเขานะครับผม เดี๋ยวเราพยายามจะเก็บ หลังต้นไม้ ต้องเคาะนะครับโอ้ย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 ยิงเพื่อนเราเหรอยิงเพื่อนเราเหรอ โอ้ยกระสุนหมด โอ้โห มีหมดนะ ข้างหน้า โอ้ยไอ้นั่นมันวิ่งหนีเดี๋ยวหลบก่อนกระสุนจะหมด
Toxic grenade in play.
ซ้ำสิครับรออะไรดูกระสุนต่อเลย ไอ้ผมนี่มันติดโรคหากระสุนจริงๆเลยนะ ใครกดไลค์ให้วะ โอ้ยอุ้ยข้างหน้าอุ้ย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  อุ้ยเจียวหัว โอ้โห คนอะไรมันโคตรเก่งเลยนะ โอ้โหแม่นจัดอะครับ ไม่อยากจะคุยเลย โอ้ คนบ้าพกอะไร สองอันปืนเหมือนกันเลย โอ้ยว่าแต่เขาเราก็พกเหมือนกันนะ M4 สองกระบอก พกได้ยังไง ไม่เอาปืนอื่นเลย โอเค ไม่มีใครมาแล้วเนี่ยเราอุตส่าห์ดักรอโอ้ airdrop มีอะไรบ้าง กล่องนี้มีอะไร ปืนแดงไม่ชอบปืนพกนะ snipe ก็มี ไม่มีอะไรนะเอาปืนเราที่เรามีนี่ก็มันก็โอเคแล้วนะทุกคน โอเค ไม่มีอะไรไม่มีใครขึ้นมาละ เราต้องไปตรงนู้นเลยดีไหม
Using a bandage.
เดี๋ยวเราพันยาก่อนนะครับ คงจะไม่มีตัวขึ้นมาแล้วนะ ไอ้เพื่อนเราอีกคนนึงนี่ตายบ่อยมากเลย อ่ะโอเคผมขอตัดภาพมาตรงนี้นะครับผม ตะกี้ผมก็เดินไปไม่มีใครเลย มันก็รู้สึกเหงาๆนะครับ ผมก็เลยมาซื้อของซื้อกระสุนซื้อปืนซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาตัวนะครับ ไม่มันเสี้ยนกระสุนนะ เสี้ยนลูกปืนเลยประมาณนี้ มันไม่มีใครเลยอะ คนมันก็เหลือ42คนนะครับผม มันหรือว่ามันวงใหญ่เกินไป หรือว่าพื้นที่แมปมันใหญ่เกินไป หรือว่า ทุกคนกลัวผมนะครับ อุ้ย อุ้ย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 ยิงสวนมา ไอ้นี่มันแม่น ไอ้นี่มันแม่น ซ้ำอุ้ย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 โอ้ยเชส อุ้ยเชส โอ้โหเยอะเยอะรู้เลยรู้เลยว่าเยอะเนี่ย โอ้ข้างบน ไม่มี โอ้ย เนี่ยตีหนึ่งเลยเนี่ย คนนั่นข้างหน้าก็มี จะรอดไหมโอ้ยมันยิงสวนมาเว้ย โอ้ยไม่มีเวลาปั๊มยาเลย เติมกระสุนอย่างเดียวเลยเนี่ย เพื่อนเราโดน เบอร์หนึ่งโดนว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้คานมาละ ทำไงดี โอ้โหไอ้ข้างบนนี้ก็มี โอ้โหเชส โอ้ โอ้ระเบิดซ่อนก่อน โอ้โห โอ้โห วงก็บีบโอ้โห ไปไม่ได้อะทุกคน โอ้โห11 คิว5ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย